เตียงนี้ก่อนเนี่ยเนาะ
ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับผม
ครับ
มาไว้ ฝั่งนี้เนาะ
หลังจากที่เรา
อ่าจะได้
มันจะได้ไม่รก
ติดหิ้งพระเนาะแล้วก็อัญเชิญ
เออ เราปรึกษาคุณยายเนาะว่ายังไงนะครับผมคุณยายเก่งมันนั่งดูนะผม
องค์พระพุทธชินราชนะฮะ ขึ้นบนหิ้งเรียบร้อยนะตอนนี้ก็เดี๋ยวเตรียมงานต่อไปครับ
ไปยกเตียงนะ
ยกเตียงออกไปนู่นบอก
ไปนั่งก่อนเตียงไปนั่งก่อน แล้วก็ ขากล้องอะไรกัน เคลียร์นี่เอาก่อนไอเอาเคลียร์มันของเนาะปุ๊บเอาตู้มานี่ปั๊บ
รองเท้าใครนี่
มาเท้าน้องพลอย
เหรอ ไปเดี๋ยวผมหามเตียงออกข้างนอกก่อนนะครับ เอฟ ซี
เอ้ยถอย
พี่บ่าวไหวป่ะ
ไปอยู่
ไปนะมา
เอ้ยมา
ไหนไว้ไว้ตรงไหนนี่บอก
ไปถอยนู่นกัน
โอ้แบ่งๆกัน
เอ้ยถอย
สายไฟถึงป่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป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 
พอ
พอละนี่พอละ
โอเค
เดี๋ยวเคลียร์กันปุ๊บ
ไป วี ไอ พี
สวัสดีทุกท่านนะตอนนี้เคลียร์พื้นที่หลังบ้านให้น้องๆแบบว่า
เฮ้ยเหยียด
จัดเก็บให้มันเรียบร้อยเลย
นี่เราจะเคลียร์มุมนี้นะพี่เพราะว่าเราจะย้ายตู้ไปไว้ตรงนี้เนาะ
ก็จะทำการ
นี่ วันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นงานเกี่ยวกับเคลียร์ตู้
ย้าย ใช่ ตัวนี้นะครับไปไว้มุมด้านโน้นเนาะ
เอางานงานจบงานจบแล้วงานใหญ่
ตู้ตู้มุมไหนมุมนี้ก่อนพี่บ่าว
ได้เรียบร้อยนะครับ
ใช่
ตรงนี้เนาะ
นี่ป่ะจุดนี้ป่ะถูกเนาะ
นี่ไหมหรือตรงนี้
จุดนี้กว่า อันหน้าไว้
เมียนบอก
เออ
หรือยังไงหรือนี่บอก
มุมไหนหรือตรงนี้
นี่ป่ะ
เพราะว่าเผื่อครับ
บอก งั้นก็ตรงนี้ก่อนเนาะ
เรารูปไว้นี่เนาะ
เออไป
โอเค
โอเคอ่ะ ตรงนี้เราเคลียร์ออกนอกไว้ไหมลังเนี่ย
ไป
เอาไปจูดด้วยบอก
อืมขาย
มีงูไหมนี่
ขายได้ขายได้
เอาไว้ตรงไหน
เฮ้ย จบ
เราจะทำจะจ่อยเยอะทีนะ ทำจริง
เราพรุ่งนี้เราก็ต้องเคลียร์อีกเพราะเราจะทำครัว
ใช่
เอานี่ก็นะ
เอาไว้มาครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่า
จักรยานนี่ต้องใช้บอก
เอ้ากบหาย มันมีกบตรงนี้มันไม่มีแล้ว แต่จะเป็น
เคลียร์พื้นที่ครับผม เดี๋ยวย้ายตู้มาไว้ตรงมุมนี้นะย้ายตู้ตรงนี้
วันนี้งานเบาๆที่เบาๆครับผม
ที่เอาเอาไปใส่เตียง ใส่
ดู
ก็ยัดไว้ใต้เตียง
แมว
เดี๋ยวพวกกำลังมันตัวเป็นแปะ
เออได้อ่ะ
เออก็เกะเกะแต่มามัดจะได้แต่ละคนละ
เออได้ เออยายเก็บเอาขาย
ช่วยช่วยดับช่วยช่วย
จังเนี้ยกู
ที่
มันไปอินโลก
แต่กูยังไม่
เคลียร์เนาะ
น้องตีตั้งยกเกิน
เออโลกน่าทำตั้งนานเนาะ
หืม
น่าทำตั้งนานว่ะ
เพราะว่า
มันยังไม่ถึงเวลา
เดี๋ยว
ลำพังเด็กๆแล้วก็เนี่ยน่าจะยกไม่ได้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ใช่
ถ้าเราไม่ยกให้นะ
ครับผม
น่าจะยกเองไม่ได้
ไปมาไป
นี่
งูนางงาน
ยาว
เราขยับเตียงไปอีกไหมมันน่าจะยกยากนะ
เหรอ นึกว่าใครโยนมาให้
มา
ผมโยนลงมา
เอ๊ะ
ให้มันลงถังแต่มันไม่ลงถัง ลงถังไปสอง
เดี๋ยวหันหน้า
ว่าเฮ้ยมีคนมาให้
สามตัว
ไปเย
อีกแล้วอ่ะ
ใช่ไหม
เส้นเยจูเย
หนักวะหนักวะ
ไว้นี่นะน็อตยาวไว้ใช้งานไว้นี้นะ
แก้วเยเส้นเย
เดี๋ยวดูก่อนเคลียร์ของบนหลังตู้ก่อน
ดันช่วยกันด้วยนะ ดันช่วยกันด้วย
โลกนี้โลกครับผมน่าน่าทำตั้งนานโลกเลย
แก้ว
อ่ะ
เอฟ ซี ครับ
เราจะทำแบบ
เดี๋ยวเคลียร์ของแล้วก็จะหากันมา
เข้าเอาลงเลยพี่เอิร์ธโอเค
เพราะลำพังน้องๆสองสามคนเนี่ยน่าจะยกไม่ได้นะ
เอา เอาเล็กถอยก่อนเล็กเล็กถอย เล็กถอยออก
โอเคไหมนี่บอก
ใช่เหยียบเลย
ปุ๊บไป
เหยียบเลยเหยียบไป
ระวังนะ
เออ เหยียบเลย
จริงๆก็เป็นแรงอืมโอเค
ตรงนี้นี่ว่าน่าจะมีงูนี่
อ่ะเอ็ดมิน
ดูก่อนนะเผื่อมีงูมีเงี้ยว
โอ้ยมีงูอีกแล้ว
ไป งู
ฝากถ่ายมุมนี้มาหน่อย
งูเก่า
ต้องดู
แล้วก็
ไปเลย
แล้วก็ฝากถ่ายรูปหน่อยนะ
ตูเลย
จะมีงูบ้าง
ตูดป่ะ
ตูเลย
ตูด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 
ตายดอกเปิม
ตูด
มา
ระวังระวังระวังที
ตูดตูดตูด
พร้อมแล้ว
เอาเลยมาตูเลย
ห้าสี่สามสองตูด
ฮึบเอา
ยุ่งยุ่งมายุ่งมา
หนักเนาะ
ไม่ทันไร ว่าจะมาช่วยสักหน่อย เอฟ ซี ไปถึงนู่นแล้ว
นี่ก็
โอ้โล่งเนาะ
ได้โล่งเลย
ยกนิดหน่อยนะ
โอ้มันเลื่อนได้เนาะ
ได้ดิมีล้อด้วย
มันมีล้อหรือเปล่า
มีดิ
ได้
มีเหรอ
มี
ใช่เปล่า
ล้อลาก
อาดันมาชนนี่เลย
คนใช่ไหม
อันนี้เขาเรียกล้อลากของแท้เนี่ย
ดันดันดัน
ดันมานี่เลย
ยกนิดหน่อย
เออ
ดันมาดันมาโอ้โห
โอ้โล่งเลยว่ะ
อืมพอดีเลย
เนาะ โล่งเนาะ
โอ้
สวยเลยบ้านนี้
เออ
หนักไหมตู้นี้สิ
เอาอย่าทำงาน
เตียงไงเตียงเหรอเตียงตรงนี้มั้ย
เตียง นี่นะ เตียงหน้านี่ตัวหนึ่งบ่
เอาเอาข้างนั่นเหรอ
ฮะ
เอาตรงข้างนู่นก็ได้
หน้านี่ตัวหนึ่งหรอบ่
ไหน
คุณตัวหนึ่งบ่
เตียงเอาตัวนี้พอตัวนี้
เตียงเตียง
นี่บ่
เราคลิปนี้เอาตัวอื่นนี่เพิ่งพูด
บ่
เตียงในวะไหน
นี่แหละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้แหละพอตัวนี้ให้โล่งไงยายบอก หรือเปล่า
ใช่ฝั่งนี้ไม่ให้มีของไม่ให้มีอะไรวางเลย
ใช่อันนี้ตัวนี้นะมั้ยื
อ ม
อืมไป
ไป
มันย้ายเตียงย้ายแค่
เตียงไปนี่นะเอฟ
เรา
ซี
อืม
เราก็ทำทำให้มันแบบถูกหลักฮวงจุ้ย
อ๋อตรงนี้มัน
เอาให้มันสุดไปเลย
ฮวงจุ้ย
คือมันมันเป็นประเพณีบ้านเขาเนาะตรงนี้ต้องโล่งนะ
ใช่
ใช่
ตรงโล่งตรงโล่งนอกสร้างเพิ่นว่านอกสร้าง
จุดนี้ฮะวางของแล้วครับ
ไป
เอฟ ซี เอาหนึ่งสองสาม
แล้วก็
โอ้ฝั่งนู้นคนเดียวฝั่งนี้สาม
เฮ้ยเอิร์ธ
ยอด
จริงเอิร์ธ
ไปไปไป
ขยับขยับ อุ้ย
ไป
ไป
นี่บอก
เดี๋ยวก็ได้อะ
เออนี่แหละเอาขอบชนนี้เลย
หรือว่าหรือว่าชิดไหม
ชิดเลยชิดตามเลย
ไป ตอนเอา
เอาของออกก่อนมันจะได้ไม่ต้องมุดนะ
เอา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะเอาไปเลย
อืม
อย่าให้อย่าให้มันยื่นได้ไหม
เออแล้วนอนนอนแต่คนไม่เห็นเนาะนอนนอนกับวันเนาะ
เออนี่ไง
เออแล้วนอนกับวันนี่คนไม่เห็นนะครับน้องอายคนครับผม
เออเป็นไง
แต่แล้วเหนื่อยแล้วก็หลบนอนตรงนี้เขาก็ไม่เห็น
เป็นตัวแล้ว ใช่
คนจะไปจะมาก็เออบ้านนี้เขาขยันนะเว้ย
ไม่นอนกลางวัน
เออ
ขยันเว้ยไม่มีใครนอนกลางวันเลย
ประมาณนั้น
ใช่ขยัน
ใช่
บ้านนี้มีคนนอนกับวันเลย
ที่ไหนได้นอนตรงมุมนี้
มุมนี้เลยทีนะคือเป็นหลักการของความเยียดนะ
อ๋อ
นี่เอฟ
ผม
ซี ครับเรียบร้อยนะฮะ
เหรอ
อืม
นี่เป็นหลักการคนขี้เกียจเหรอ
เราก็เคลียร์ของเนาะ
ใช่ น่าอยู่คนเยอะเลยเนาะ
ย้ายตู้ย้ายเตียงขึ้นไปเดี๋ยว
เหลือตรงนี้เนาะพอเราทำงานเสร็จเราก็ขนเอาไปใช้ประโยชน์ต่อเนาะ
ถ้าเรานี้ ได้เอาเอา
อือฮึ
เราแผ่นนี้
กลับหมดเนี่ย
แผ่นนี้เอาไหมเวลาเรากลับ
มุมนี้ก็โล่งเลยเพราะว่ามุมนี้เขาไม่ให้ไว้ของนะตรงนี้เนาะ
เอาดิเอาดิ ในกรณีหิ้งพระเรายังใช้เลย
ใช้ประโยชน์
เออ
เศษเศษเรายังไปปิดโน่นนี่นั่นนี่ได้
เนาะ
ใช้ได้หมดหลายอย่างเนี่ย
ใช้ได้หมดเนาะ
ได้หมดได้หมดเก็บไปหมด
เอาให้ลูกหลานเล่นก็ได้เนี่ยนอน
อือฮึ
อืมโอ้ใครจะมาเล่น
เล่น ตั้ง
เก็บไว้เป็นประโยชน์ใช้งานได้อยู่
เดี๋ยว
เรางานต่อไปเนาะเราได้ใช้หลายงานอยู่
ได้ ครับ
เนี่ย
นะ
แล้วก็เหลือ
เหลือ
ติดหิ้งเออติดที่วางรูปคุณพ่อเด็กๆเนาะ
เอาเลยไหม
เอาเลย
ตรงไหน
เอาเลยดินี่ไงตรงนี้ไง
จะกลับแล้วเนี่ยนี่แหละนี่แหละ
ติดตรงไหน
ตรงนี้เลย
อ่าเดี๋ยวติด
ตรงนี้เหรอ
แล้วเดี๋ยวให้คุณยายเขาจัดการเอง
ใช่เดี๋ยวให้เขา
ให้เขาเชิญมาเองเนาะ
เราก็ทำเหมือนกับหิ้งพระ
เราทำไว้ให้เขา
อืม
อืม
ทำเหมือนหิ้งพระเมื่อกี้นี่เนาะ
ไหนทำยังไงพี่บอก
ทำเหมือนหิ้งพระเลยนะ เดี๋ยวท่านจะมาวางรูปบนหิ้งไง
ใช้อันเดิมเหรอ
อืม
อ่า
ใช้ไม้ฝาเหมือนกันบ่
ได้
แต่เราจะทำเตี้ยกว่าประมาณสักแผ่นสองแผ่นเนาะ
ใช่ใช้แผ่นเดียวตอนนั้นแผ่นเดียวแผ่นเล็ก
อืม นะ
อืม
เป็นเดียว
อืม
นี่เล็กสิ
อันนี้ให้วัยรุ่นแต่งงานแต่งตัวตัว
เป็นวัยรุ่นแต่งตัวอย่างนี้เหรอ
โอ้โห
เออ
สมัยก่อนนะ
เอ้ย
กางเกงเหมือนกางเกง
มันนานมากเลยนะ
นี่วางตรงนี้
เอฟ ซี เดี๋ยวก็
แม่วาแม่วาเมื่อวานเหรอ
เผยแล้วนะฮะจะเอารูปของพ่อ
เออ
ใส่เลยเหรอ
น้องเนาะมาไว้ตรงนี้นะครับผม
ไปเลย ดูอะไร
หันหน้ามาฝั่งนี้นะฮะ
นะ
ดีนะ เอฟ ซี
เดี๋ยวจะทำทรงคล้ายๆกับหิ้งพระเนาะ
นี่แหละแผ่นเดียวพอ
ทำหิ้งพระต่อนะ
แต่ว่าเราจะใช้
เอาไม้นี้ไหมล่ะ
ไม้แค่แผ่นเดียว
ได้
นะครับแล้วก็วางลงมาเลย
ไม่สวยไม่สวย
เอานั่นก่อน
นะครับ
มีไหม
นะครับผมก็เป็นเราก็เดินทางกลับไปนะวันนี้ก็งานเบาๆครับผม
เนี่ย รวมด้วยช่วยกัน
เอาด้านยาวนี่ลงพี่เนาะลงด้านสั้นขึ้นเนาะ
เออ อืม
เสร็จอันนี้ก็กลับเลยใช่ไหมพี่บ่าว
มันจะได้ไม่โผล่เนาะ
กลับเลย
เสร็จนี้ก็กลับเลยนะพี่บ่าวเผย
ไปเลย
แบบนี้เนาะ
แล้วนะครับ เอฟ ซี
เออ
ได้ไหม
ได้ได้สวยๆใช่แล้วก็เอารูปวางบนแล้วก็ไปเลย
เดี๋ยวนะ
นี่ทุกท่านก็
นะอันเดียวพอตัวนี้
อืมไอ้พอมันเล็ก
คลิปนี้ขออนุญาตอัปเดตไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวจะอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวก็จะติดอันนี้เสร็จก็จะกลับกันเนาะสวัสดีครับ
ได้